มือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทแล้วก็เด็กๆนะคะ อยู่บ้านกันจ้าทุกคน แล้วน้องๆบอกว่าอยากกินเนื้อทอดนะคะ น้องแพทก็เลยจัดไปเลยนะคะ
คะ
นานๆทีเราจะหยุดพร้อมกันนะคะปกติเด็กๆจะไปโรงเรียนนะคะ
คะ
ส่วนน้องแพทจะไปทำงานจ้าสูตรหมักหมูของน้องแพทก็ง่ายมากๆเลยนะคะหม้อทอดที่น้องแพทเลือกใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันของซิมพลัสจ้าเป็นการทอดที่ง่ายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หมูก็ได้ที่แล้วจ้าทุกคนรอไปทอดกันเลยเป็นการทอดที่ง่ายมากๆเลยนะคะ
เลย
ไม่ว่าจะทอดอะไรนะคะเขามีปุ่มองศาอุณหภูมิให้หมดเลยจ้าด้วยความที่น้องๆไม่เคยเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะตื่นเต้นกันประมาณนี้จ้าทุกคนตอนนี้หมูก็ได้ที่แล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกนะ ต้องกลับด้านอีกข้างหนึ่งจ้าทุกคนจากนั้นก็ใส่หม้อต่อเลย
นะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ
เลย
มาทำน้ำจิ้มกันต่อเลยจ้าน้ำจิ้มน้องแพทก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ทุกคนตามสไตล์ตัวเองเลยจ้าที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาวเปรี้ยวๆนะคะ
ค่ะ
เพิ่มความแซ่บจ้าพอทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่รอน้องก็ให้เล่นด้วยจ้าและแล้วหมูเราก็จะได้กินแล้วนะคะ ทุกคนน่ากินมากสุดๆดูจากสีหน้าหลานได้เลยน้องแพทลืมบอกไปเลยนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันของซิมพลัสนะคะเขามีรับประกันถึง1
มาก เลย
ปีเลยจ้าที่สำคัญนะคะ
จ้า
ถ้าพังไม่ต้องรอซ่อมจ้าทุกคนเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยเตรียมทุกอย่างใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยเด็ก
จัด
ๆ บอกว่ารอไม่ไหวแล้วจ้าทุกคนหิวมากเลยจ้าทุกคนมากินข้าวด้วยกัน
มา